สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านนะคะ มาเจอกันกับช่อง Spiritualtwins Tarot ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ในทุกๆคอมเมนต์กำลังใจนะ ในช่วงก่อนหน้าที่หมอมายเนี่ยป่วยนะคะ ก็คงจะรับรู้ได้นะผ่านเสียงของหมอมายนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมากๆแล้วนะ เสียงเริ่มเป็นปกติมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ พลังงานวันนี้นะคะ เมื่อชีวิตท้าทายระบบนะ คุณคือนักเล่นแร่แปรธาตุพลิกบทชีวิตคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนถ้าหากว่าคุณถูกดึงดูดให้เข้ามารับชมรับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นพลังงานอันดีแก่ทุกท่านเลยนะ ฟังเป็น guideline แนวทางนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ มาดูพลังงานเบื้องต้นกันเลย ไพ่จะบอกอะไรก่อนนะ ในพลังงานของเพื่อนๆเรานะคะ โอ้ ขึ้นมาใบแรกก็เป็นราชาดาบนะคะ King of Swords เนาะ ใบนี้พูดถึงนะคะว่าตัวของเรานะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดขาดมากๆเลยนะ อืม ถ้าคุณมี free will นะคะ หรือเกิดปัญญามองเห็นอะไรที่มันทะลุปรุโปร่งในเชิงของความต้องการของคุณจริงๆ หรือสิ่งคุณจะเลือกไปต่ออย่างเงี้ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความเฉียบคมมากๆเลยนะ อืม แล้วยังรวมไปถึงว่าคุณก็มีสายตาที่แหลมคมด้วย ในการมองเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาพบเจอกับคุณหรือสถานการณ์ที่เป็นไปนะคะ ว่าในทุกอย่างภาพรวมใหญ่เนี่ย บอกอะไรคุณหรือสอนอะไรคุณนะคะ หรือให้คุณได้เรียนรู้อะไรอ่ะ อืม ราชาดาบไปเนี่ยมันพูดถึงว่าเชื่อได้เลยก็คือหลายๆคนที่เป็นเจ้าของพลังงานคลิปนี้นะคะ คุณมีประสบการณ์ชีวิตสูงมากๆเลยนะ อืม ในเชิงของเกี่ยวกับเรื่องคนก็ได้นะคะ หรืออาจจะค่อนข้างมีประสบการณ์สถานการณ์ที่หลากหลายที่เป็นมาในชีวิตคุณเนาะ ทำให้คุณค่อนข้างที่จะมีความเข้าใจเชิงลึกมากๆนะคะ ในหลายด้านหลายมุมของชีวิตนั่นเอง อืม หนึ่งไม้นะคะ Ace of Wands เนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยพูดถึงว่าตัวของเราเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มักเกิดเป็นไอเดียแรงบันดาลใจได้เรื่อยๆเสมอเลยนะ อืม แต่อันนี้เนี่ยมารู้สึกว่ามันเป็นไปพร้อมกับตอนที่พลังงานของคุณเนี่ยมีการขับเคลื่อนใหม่ๆด้วยเช่นกัน คือหมายถึงว่าถ้าหากคุณเจอภาวะเจอปัญหาอะไรที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยติดสตั๊กนะคะ กับตัวคุณเอง เกิดข้อสงสัยอะไรในตัวคุณเองนะคะ มีภาวะแทรกซ้อนอะไรมาในเชิงของพลังงานน่ะ ก็ส่งผลได้เช่นกันที่อาจจะทำให้ ด้านในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจของคุณเนี่ยมันติดชะงักด้วยเช่นกัน นะคะ แต่พอคุณสามารถก้าวข้ามภาวะนั้นได้นะคะ เป็นการเคลียร์คัดอะไรกับตัวเองได้นะ เนี่ยมันก็จะ กลับคืนมาใหม่ แล้วก็ทวีคูณยิ่งกว่าเดิมนะ เป็นในเรื่องของ ไอเดียความสร้างสรรค์ใหม่ๆที่สอดคล้องยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในทางพิมพ์เขียวชีวิตของเพื่อนนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ ก็สื่อถึงบุคลิกตัวตนด้วย มันรู้สึกว่าตัวของเราเนี่ยเป็นคนที่แอคทีฟกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็มักที่จะ มีมุมมองอะไรที่เป็นเชิงบวกแน่นอนนะ มองเห็นโอกาสมากกว่าปัญหาหรือวิกฤตนะคะ เวลาคุณเจอเรื่องราวสถานการณ์อะไรต่างๆเนาะ รวมไปถึงว่าคุณก็มักที่จะยิ้มแย้ม enjoy กับสิ่งที่คุณมีที่คุณเป็นในชีวิตนะคะ มาดูกันต่อเลย โอ้ Justice ค่ะ และใบนี้เนี่ยก็สื่อถึงแน่นอนนะว่าตัวของเราเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้อง รักความยุติธรรมมากๆนะคะ จะคิดจะทำอะไรเนี่ยไม่มีทางที่จะเบียดเบียนคนอื่นนะ อีกทางนะคุณก็มีสมดุลด้วยในเชิงของการปกป้องขอบเขตหรือพลังงานของตัวเองได้ดีอีกต่างหาก รู้จักเลือกรับ อืม อะไรที่ดีแล้วก็สอดคล้องกับชีวิตณปัจจุบันหรือพลังงานการเป็นไปต่อชีวิตข้างหน้าอนาคตของคุณนะคะ แล้วอะไรที่จะต้องเป็นการยืนหยัดและเคลียร์คัด กับบางสถานการณ์เหตุการณ์หรือพลังงานผู้คนนะคะที่ หมดเวลานะที่จะส่งผลกระทบในเชิงลบต่อคุณ อย่างนี้ได้ด้วยนะ คือไพ่ใบนี้เนี่ยให้ความรู้สึกถึง มันเป็นการปฏิวัติตัวเองอะ ที่เพื่อนของเราเนี่ยเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วช่วงหนึ่งจนถึงณเวลานี้นะคะ ก็เชื่อได้เลยด้วยพลังงานหัวข้อวันนี้เนาะพูดถึงว่าคุณเป็นผู้ที่ มีความเล่นแร่แปรธาตุสูงได้นะพลิกบทชีวิตคุณใหม่อะ เนี่ย มันคือพลังงานของคุณเลยไพ่ Justice นะคะ มันคือการที่มีความกล้าเกิดใหม่ ที่จะเลือกรับทุกสิ่ง เริ่มไร้ซึ่งปราศจากความกลัวต่างๆยิ่งขึ้น นะคะ ต่อมาอีกนะ อืม อัศวินถือดาบค่ะ อัศวินถือดาบใบนี้นะคะ ให้ความรู้สึก ในเชิงของความโฉบเฉี่ยวมั่นใจเห็นไหม มีความตื่นตัวนะคะ ใบนี้ก็เลยบ่งบอกถึงนะว่าหลายๆคน มันเป็นความพร้อมอะ พร้อมในแบบที่ต่อให้แม้ว่าบางอย่างคุณก็ไม่รู้ว่าในบทระยะยาวจะเป็นยังไงก็ตามแต่นะคะ แต่อย่างที่บอก คุณเริ่มละทิ้งความกลัวเก่าๆเดิมๆได้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในจุดของการเลือกรับใหม่ที่เป็นณปัจจุบันชีวิตของคุณ ว่าอะไรดีต่อคุณอะไรที่ไม่ดีต่อคุณเพียงเท่านั้นเลย ก็เป็นการกล้าเผชิญหน้าและกล้าเลือกรับใหม่กล้าตัดสินใจนะคะ อะไรที่ไม่ดีมา แล้วก็อาจจะเคยสร้างความย้อนแย้ง ช่วงเวลาหนึ่งแก่คุณไม่สามารถเคลียร์คัดได้ ตอนนี้ก็ได้จบ จบสิ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าอะไรตอนนี้เหมือนกับเพื่อนๆหลายคนเห็นความสำคัญมาก ในเชิงของพลังงานนะ รู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าคุณค่าพลังงานของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นไปอะไรในแบบที่ว่าคุณจะไม่ยอมให้อะไรภายนอกอีกแล้วที่มาลดพลังงานของคุณลง มาทำให้พลังงานของคุณ drop ไป ตรงนี้มันต้องบอกเลยว่ามันละเอียดอ่อนมาก อาจจะรวมไปถึงความคิดบางอย่างด้วยนะคะ ในตัวของคุณเนาะ อืม คุณสามารถมองเห็นได้เลยว่า เอ้ย ถ้าบางความคิดในที่เป็นมาเนี่ย มันไม่เห็นเป็นการนำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกตื่นตัวยิ่งขึ้น รู้สึกเชื่อมั่น หรือไปข้างหน้าต่อกับสิ่งคุณจะทำหรือเลือกอะไร คุณจะเคลียร์คัดความคิดนั้นออกไปเลย คุณจะรู้เลยว่า เอ้ย ความคิดนั้นเนี่ยมันคือเสียงในหัวแบบเก่าๆเดิมๆ มันไม่ deserve คุณอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะ ก็เป็นพลังงานนี้เลยที่บอกเกี่ยวกับเพื่อนของเราเนาะ ส่วนใหญ่เกิดอยู่ธาตุลมเลยนะคะ เมถุนตุลกุมนะ แล้วก็เด่นราศีตุลนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ โอเค ถ้าตรงนี้มันตรงกับตัวของเพื่อนเราแล้วก็ภาวะของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเมื่อในที่ผ่านมานะคะ คุณก็อาจจะเจออะไรหลายสิ่งที่มันค่อนข้าง ทริกเกอร์ คุณย้อนแย้งกับทางชีวิตคุณมานะคะ ชีวิตท้าทายระบบคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วจากนี้นะคะ ด้วยบทบาทแล้วก็พลังงานที่แปรเปลี่ยนใหม่ การเล่นแร่แปรธาตุนี้ของคุณได้นะคะ จะพลิกบทชีวิตคุณไปอย่างไร มาดูกันนะคะ หกใบเนาะโอ้โห ขึ้นมาเลย สองไม้นะคะ อย่างแรกก่อนเลย มันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่จะพลิกบทเปลี่ยนไปนะคะ จากการเล่นแร่แปรธาตุในทางพลังงานของเพื่อนเรานะคะ คุณจะดึงดูดในเรื่องของโอกาสก้าวหน้าในสิ่งที่คุณทำที่คุณสร้างมา ไม่ให้ถึงว่า หลายคนนะคะ มันจะเป็นการที่คุณลงมือทำในแบบพลังงานใหม่อะ แต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำในสิ่งเนี้ยที่ถูกทางอยู่แล้ว แต่ว่ามันแอบมีอะไรที่เป็นแรงฝืนเป็นแรงต้าน อาจจะเป็นการขับเคลื่อนทำไปด้วยที่คุณกังวลหรือกลัวว่าจะไม่ได้มันอะ อืม นะคะ แต่เนี่ยหลังจากเนี้ยมันคือการที่คุณโฟลว์แล้วก็ทำไปด้วยความเชื่อมั่นและไว้วางใจได้จริงๆ ด้วยความสนุกด้วยการโฟกัสสิ่งคุณรังสรรค์ณปัจจุบันนะคะ แล้วมันมันกลับ กลายเป็นว่า มันคือการขับเคลื่อนไปในแบบที่คุณผนวก รวมตัวมากขึ้น เป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ให้เป็นการนำทางหรือว่าส่ง message guideline หรือถูกจูนไปในรูปแบบของไอเดียลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้ตัวของเรานะคะ ก็คือแทนที่ก่อนหน้านั้นในที่เป็นมาคุณอาจจะ รู้สึกว่าทำไมมันเป็นการลงมือทำในแบบที่สูญเสียพลังงานมากเสียเหลือเกินนะ ก็กลับกลายเป็นว่าคุณเสียพลังงานน้อยลง แล้วก็มีความโฟลว์ราบรื่นขึ้นในการทำอะไรต่างๆ ในเชิงของว่าเออรูปแบบกระบวนการข้างนอกก็ยังทำแบบเดิม แต่ขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นไปหรือการปรากฏเกิดขึ้นทางผลลัพธ์สถานการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมเช่นกันนะคะ มันคือการที่ทำน้อยลงแต่ได้มากขึ้น เสียพลังงานออกไป น้อยลง เซฟพลังงานได้มากขึ้น อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ต่อมาเลยนะ คุณได้ไพ่เดทนะคะ โอ้โห ไพ่เดทใบนี้เนี่ย ไมค์ต้องบอกเลยว่า มันเป็นการบอกถึงภาพรวม นะ ว่าจะมีอะไรหลายอย่างที่แปลเปลี่ยนไปใหม่ ปรากฏเกิดใหม่ ในทางสถานการณ์ชีวิตของเพื่อน หลังจากที่คุณเนี่ยสามารถ พลิกเปลี่ยนนะคะ เล่นแร่แปรธาตุนะ ให้เป็นการ up level พลังงานของคุณเนี่ยก้าวเข้าสู่คลื่นความถี่ใหม่ได้มากขึ้นนะคะ เนี่ยนั่นก็คือหมายถึงว่ามันดูจะไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่จะมี ผลลัพธ์แปรเปลี่ยนไปใหม่กับสิ่งที่คุณเนี่ย ลงมือทำมานะคะ แล้วก็อาจจะ มีการตั้งเป้าหมายไว้ในใจในที่เป็นมา ในการเป็นไปหรือเกิดขึ้นผลลัพธ์นี้ของคุณนะ แต่ไพ่เดทเนี่ยก็เลยบ่งบอกถึงองค์รวมในด้านอื่นๆชีวิตคุณด้วยที่จะ เปลี่ยนแปลงไปใหม่นะคะ หลายคนเนี่ยมาเห็นถึงแบบ อ่ะอย่างยกตัวอย่างเลยอาจจะเป็นเกี่ยวกับคนรอบตัวในชีวิตคุณด้วย อืมอย่างสมมติว่า ในใครหลายคนตรงนี้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเออมันยังมีใครบางคนที่ ยังวกวนอยู่ในชีวิตคุณที่เขาเนี่ย ไม่ได้มีพลังงานหรือมุมมองความคิดที่สอดคล้อง กับการเติบโตหรืออัพพลังงานยิ่งขึ้น ในตัวคุณนี้นะคะ มันก็จะมีสองอย่าง มันก็จะเริ่มแปรเปลี่ยนไปในแบบที่ถ้าคนนี้เขาเปิดรับได้มากขึ้น คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ที่ดีกว่าเดิมที่เขาคอนเนคกับคุณได้ดี อืม สามารถสื่อสารอะไรกันรู้เรื่องได้ยิ่งขึ้น หรือเขามีการ feedback อะไรที่ให้ความเคารพให้เกียรติคุณยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับในบางคน ถ้า จุดพลังงานการรับรู้อะไรของเขาที่มันยังอยู่จุดเดิม มันยังไม่ใช่เวลาของเขาที่จะ up level หรือเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็จะเป็นการที่ถูกเปลี่ยน ถูกผลัดเปลี่ยนนะคะ ถูก clear cut ไปจากชีวิตของเพื่อนเราเนาะ ซึ่งมายต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นได้ทางสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ แต่บางคนได้เกิดขึ้นไปแล้วในช่วงเวลาที่เป็นมาเนาะ อืม จะเต็มไปด้วยบุคคลรอบตัวในชีวิตคุณที่สอดคล้องดีขึ้นกับเพื่อนๆ ไม่มาถูกเรนหรือดึงพลังงานของคุณไป นะคะ โอเค แล้วก็แน่นอนบ่งบอกถึงภาพรวมว่าหมายถึงหลังจากนี้ อะไรที่มันเคยเป็นจุดเก่าจุดเดิม อะไรที่มันแน่นิ่งมากับทางชีวิตคุณเนี่ยก็จะจบสิ้นลงนะคะ เป็นการไปสู่การเกิดการขับเคลื่อนผลลัพธ์ใหม่ได้นะ ต่อมาอีกนะคะ เดี๋ยวไพ่ตกนะหมอไม้ขอเก็บแป๊บ อ่ะ โอ้โห ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา ใบนี้ไม่มีความรู้สึกว่า จากการที่ของเรานะคะ สามารถเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนพลังงานนะ พลิกบทบาท อะไรใดใหม่ชีวิตคุณได้นะ มีเรื่องของความรักด้วยนะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยมาเนี่ย ดูโดดเด่นยังไงก็เป็นเรื่องของความรัก แล้วยิ่งมาหลังกับไพ่เดทนะคะ เหมือนกับ บ่งบอกถึงอะว่า หลายคนก็คือคุณจะเจอบทรักใหม่ที่ได้ลงเอยสมหวังดีนะคะ อืม เจอคนที่ เข้ามาสอดคล้องกับคุณดีแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ สำหรับบางคนนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่คุณเนี่ย กำลังเกี่ยวข้องกันอยู่ อืม หมายถึงว่าก็คือ ยังมีการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงกันเป็นไปอะไรในความสัมพันธ์ แต่ถ้าหากว่าในที่เป็นมาก็อาจจะมี เหตุสถานการณ์อะไรปัจจัยไปบ้างนะคะ ที่เป็นปัญหาภายนอก เป็นสิ่งที่มา ผลักดันในการเติบโตเรียนรู้ไปด้วยกันของคุณและเขานะคะ นี่ก็คือหมายถึงว่าเดี๋ยวคุณกับคนนี้เนี่ยจะได้ก้าวเข้าสู่ของการลงตัวกันด้วยดีในท้ายที่สุด อืม สิ่งที่เป็นปัญหาอะไรกันไปบ้างจาก เหตุการณ์บางอย่างปัจจัยภายนอกนั้นนะคะ ก็คือมาเพื่อ transform ให้คุณกับเขาเนี่ยไปสู่จุดพร้อม อืม ไปสู่ part ใหม่ที่แท้จริงในการลงตัวของคุณและเขานะคะ หรืออีกนิยามหนึ่งก็คือมันเป็นบทพิสูจน์รักแท้อย่างนั้นได้นะคะ เออ คุณกับเขาก็คือจะก้าวข้ามผ่านบทบททดสอบนะคะ ที่ไปสู่การลงตัวทางความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้นั่นเองนะคะ อืม แต่ถ้าหากว่าเนี่ยในบางคนมันเป็นในเชิงของการที่คุณจะได้ก้าวข้ามไปสู่บทความสัมพันธ์กับคนใหม่เลยในที่นี้นะ มันก็คือเป็นการให้สัญญาณว่าในที่เป็นมาเนี่ย คุณจบบทเรียนน่ะ จบ lesson จริงๆนะคะ ที่เป็นบทคามาความสัมพันธ์เก่าๆอะไร แล้วก็โดยเฉพาะนะคะ คุณมักจะเจอแต่การเจอบทสรุปจบลงที่เป็น pattern เดิมๆอ่ะ อืม ที่เป็นมาจากความกลัวลึกๆ ความไม่มั่นใจเชื่อมั่นในคุณค่าของคุณลึกๆมานะคะ แล้วคุณก็คือสามารถที่จะก้าวข้ามความกลัวเบื้องลึก อะไรตรงนั้นได้เนาะ อืม พอคุณสามารถก้าวเข้าสู่เนี่ย พลังงานของการ accept คุณค่าในตัวของคุณอย่างแท้จริงได้ มันก็จะถูกสะท้อนออกมา เป็นความสัมพันธ์บทใหม่คนใหม่ที่มาลงตัวเดียวคุณตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันอีกเพิ่มเติมนะคะ อีกสามใบนะเพื่อนๆของเรา โอ้ ไพ่สามเหรียญค่ะ แล้วไพ่ใบนี้เนี่ยก็เลยบ่งบอกถึงนะคะว่าภาพรวมชีวิตของเพื่อนเรานะคะ มันเป็นการก้าวสู่ของการออกดอกออกผล เกิดความสงบสุขแล้วก็ราบรื่นยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณปรารถนาอะไร คุณจะทำอะไรนะคะ มันก็คือสามารถที่จะเป็นไปได้แบบราบรื่นยิ่งขึ้น หรืออะไรบางอย่างก็คือเป็นปัจจัยร่วมที่เข้ามาให้คุณได้รับเลย เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องทำอะไร มันเป็นสิ่งที่เพราะพลังงานคุณเนี่ยแมทช์สอดคล้องแล้วก็ดึงดูดเข้ามาในชีวิต มาจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมมุติว่าคุณมีไอเดียแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมที่อยากจะลงมือทำขยับขยายนะคะ แต่ว่าโอเคสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้จะทำได้อย่างทันทีกับสิ่งที่คุณมี มันอาจจะต้องอาศัยเป็นปัจจัยอื่นภายนอก เช่น connection ใหม่ๆที่เข้ามาส่งเสริม เออ หรือโอกาสที่เข้ามาช่วยผลักดันคุณ โปรโมทให้กับคุณอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยก็คือหมายถึงว่าปัจจัยรอบนอกค่ะ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเพื่อนเนี่ย จะยิ่งเข้ามา โฟลว์ ยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่า ดูสถานการณ์อะไรที่เป็นไปหลังจากนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นใจอ่ะ มันเป็นในเชิงนี้เลยนะคะ ต่อมาอีกนะ โอ้โห ไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ The Empress นี้ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงนะคะว่า เชื่อได้เลยว่าก็คือคุณจะได้กลายเป็นคนที่นำพาผู้อื่นด้วยนะ เป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่น ที่ให้เขาเนี่ยได้รับรู้ว่านี่คือเรื่องจริง มันมีความจริงอยู่ตรงนี้ว่า เมื่อเราสามารถที่จะ พลิกอะไรได้ใหม่ในการทำงานข้างในกับตัวเอง เปลี่ยนความคิดความเชื่อใดใหม่ การขับเคลื่อนพลังงานสู่คลื่นความถี่ใหม่เนี่ยนะคะ สามารถที่จะส่งผลปรากฏเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ จริงๆ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย The Empress มันมาพร้อมกับ บทบาทใหม่ในฐานะความเป็นผู้นำยิ่งขึ้น จากการที่ตัวคุณนั่นแหละ จะเกิดผลลัพธ์ เป็นสิ่งที่ยืนยันน่ะให้กับผู้คนเลยไม่จกตา กับอะไรใดๆที่เป็นมาทั้งหมด ที่คุณได้ทำให้ผู้คนรับรู้ว่าเออ มันเป็นเรื่องจริงมันมีอยู่จริงนะกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะมาพร้อมกับการที่เช่นว่าพอมีอะไรขับเคลื่อนที่มัน ลงตัวมั่งคั่งมั่นคงดียิ่งขึ้นนะกับทางชีวิตของเพื่อนเรานะคะ คุณก็อาจจะได้ขยับขยายอะไปในเชิงของ การเป็น ผู้สอนหรือผู้สร้างคอร์สอะไรเฉพาะสักอย่างหนึ่งอะเพื่อแบบช่วยนำทางผู้อื่นอีกทีหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยได้จากประสบการณ์ตรงของเพื่อนที่เป็นมาแล้วเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะขออีกหนึ่งใบเลยนะ บางคนก็อาจจะเริ่มต้นแล้วนะคะกับสิ่งนี้ของคุณเนาะอ่ะ โอ้โหแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบนะคะอ่ะใบสุดท้ายหนึ่งดาบใบนี้พูดถึงค่ะว่า หลังจากที่ตัวของเรานะคะจับจุดทางได้นะในการพลิก เปลี่ยนบทชีวิตใหม่ของคุณในการ ขับเคลื่อน เล่นแร่แปรธาตุพลังงานของคุณนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าก็คือ หนึ่งดาบมันสื่อถึงว่าคุณเป็นของจริงอ่ะเป็นคนจริงนะคะ มันไม่ใช่ว่า ทุกๆคนจะมีบทบาทนี้ ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะมีภารกิจเฉพาะทางตรงนี้ มีพลังงานที่สามารถ เป็นบทเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และแร่แปรธาตุได้ตรงเนี้ยนะคะแล้วนั่นก็คือหมายถึงว่า มันเป็นสิ่งที่ คุณเลือกมาอยู่แล้ว ในต้นทางพิมพ์เขียวชีวิตคุณเนี่ยก่อนลงมาเกิดอะค่ะ โอเค แม้ว่าบทบาทนี้ที่คุณเลือกมาภารกิจหลักเฉพาะทางนี้ที่คุณเลือกมาใช่ มันก็จะมาพร้อมกับในที่เป็นมาเนาะค่อนข้างหนักในเส้นทางประสบการณ์ชีวิตคุณนะคะ แต่เนี่ยพอถึงจุดที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆอ่ะ มันช่างคุ้มค่ามากๆ มันก็กลับกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่พอตัวสมน้ำสมเนื้อเลยกับประสบการณ์อะไรหนักๆที่คุณสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นมาได้ ตรงนี้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันเลยด้วยไพ่ Oracle นะ จะใช้เป็นไพ่ Tea Leaf Fortune Card สามใบนะคะ อืม ออกมาเป็นไพ่ประตูไพ่ Door ค่ะ Opportunity are waiting for you เห็นไหมคะ อ่า ใบนี้เป็นสัญญาณฤกษ์ดีมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยคุณกำลังไปสู่โอกาสที่ดีอย่างมากนะ รอคุณอยู่เบื้องหน้านะ หลังจากจุดเปลี่ยนแปลงอะไรณเวลานี้ ที่คุณมีการขับเคลื่อนและแร่แปรธาตุพลังงานของคุณนะคะ โอ้โห ไพ่บูธก็ออกมาดีมากเลย Increase นะคะ your effort if you want to achieve your goals เห็นไหม ไพ่ใบนี้ให้สัญญาณ confirm ว่าคุณจะได้รับนะคะ ตรงตามสิ่งคุณเนี่ยมีเป้าหมายหรือต้องการในเป้าหมายความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอนนะคะ โอ้โห อีกหนึ่งใบเลยนะคะ Older Woman ค่ะ อ่า ไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึงว่ามีนัยยะอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มีอายุเยอะกว่าคุณมาก หรือผู้อาวุโสที่เป็นเพศหญิงอะค่ะ อาจจะเป็นบุคคลที่เป็นตัวแปรสำคัญก็ได้ ในการมาสู่โอกาสทองบางอย่าง จุดใหม่ในชีวิตของเพื่อนๆเราเนี่ยได้เลยนะคะ อืม บางคนอาจจะหมายถึงแบบเป็นหัวหน้างานใหม่ก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็น dealer ใหม่ ที่เป็นลักษณะผู้หญิงเช่นนี้ มาดีลงานมาติดต่อกับคุณให้โอกาสทองบางอย่าง ในการผลักดันเพื่อนๆนะคะ อย่างนี้ได้เนาะ อ่ะปิดท้ายกันไปเลยนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้ค่ะ Wisdom Oracle นะคะ สองใบบอกปิดท้ายอะไรนะกับการเล่นแร่แปรธาตุของเพื่อนเรานะ นำสู่การพลิกบทชีวิตใหม่ของคุณนี้ได้นะคะ New Life นะ โอ้โห ตรงคำพูดของไมค์เลยก็คือบทบาทชีวิตใหม่ของคุณนะคะ เจิดจรัสมากๆนะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมเลยว่าหลังจากนี้เนี่ย คุณจะไม่อยู่โหมดเดิมๆแน่นอนนะ กับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเพื่อนเรา ไมค์ให้ความรู้สึกถึงคุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ว่าประสบการณ์ใหม่ๆนี้ก็มาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นไปอะไรที่ง่ายดายยิ่งขึ้น สุขสมหวังยิ่งขึ้นให้กับทางชีวิตของคุณเลยนะคะ อีกหนึ่งใบนะ คุณได้ไพ่หินนะคะ ดีมากเลย เพราะว่าไพ่หยินเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกถึงว่า พาสของคุณเนี่ยมาถึงจุดของการเปิดรับ ได้รับนะคะ อืม ก็ไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับ feminine energy ด้วยนะ สื่อถึงได้ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการเปิดรับความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามา การได้รับ offer อะไรดีๆยิ่งขึ้นนะคะ การถูกสนับสนุนเนาะ อย่างนั้นนะคะ ก็เป็นพลังงานนี้ทั้งหมดเลยให้กับเพื่อนๆของเราทุกท่านนะ โอเค วันนี้ก็จะปิดท้ายพลังงานไฮไลท์กันไปเลยค่ะ ด้วยไพ่ New Life นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Bull นะ เป็นไพ่ที่มีความหมายดีมากๆเลยให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ